นอึ้งเลยนะฮะ
บ่เฮ็ดโค้งเนี่ย
โอ้โหไวมากไปซื้อแป๊บเดียวเองโครงสร้างเรียบร้
ถ้าเกิดเป็นไม้
<laughs>
อยแล้ว
ยูคาน่ะยังไม่ได้ตอก จั่วเลย
ป้าออกไปซื้อ ตัวที่เขาเรียกมุงจากมาเนาะนะแค่
เต็มคันเลยนะพี่น้อง
ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ กลับมาถึงกับอึ้งเลยนะฮะว่าทำไมลุงทำไวจัง <laughs> จาก EP ที่แล้วนะก็
อืม
ขึ้นครบไปแล้ว4 เสานะครับผมตอนนี้ก็ขึ้น
เชฟไปให้ตีกันบ่อย
นะโครงหลังคานะฮะ แต่ก็เริ่มจัวแล้วนู่นนะฮะ นี่นะเด็กที่ยื่นขึ้นไปข้างบนนะฮะ ก็เป็นสูงนะด้าน นะสามเหลี่ยม นะของจั่วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะที่จะทำการมุงหลังคานะโอ้โหเร็วจริงๆนะ
โอ้โห
เนรมิตให้ได้ดังใจนะครับนายช่างใหญ่ของเรานะฮะ
เต็มคันเลยนะอึ้งนะ เจอ ช่างใหญ่ขึ้นโครงไวมากนะ
เดี๋ยว
โอ้ อึ้งเลย ไม่คิดว่าช่างใหญ่จะขึ้นเร็วขนาดนี้นะ
ฮะ ไม่เล็กเลยนะ
เนี่ยเพิ่นก็จับยาคาเต็มละคันรถเลยนะคะ
จับไอ้พวกเอาสอดทิ้งเพิ่มสกาวมันนะ มันเลยถึงปาด
โอ้ ได้ใจจริงๆนะฮะนายช่างใหญ่ของเรานะครับเร็วมากเลย
อะไร
คุณ
นะฮะ
ไม่น่าเชื่อ
คุณนายสวนผักก็
ตอนที่เราไปเอาหญ้าเนี่ยยัง
วัยรุ่นใจร้อนนะฮะ
เป็นรูปเป็นร่าง
จัดให้เลย
ยังไม่ได้เสายังนอนแดง
ทันที ต่างคนต่างเร็วนะฮะนี่นะครับการทำงานที่เป็นทีมเวิร์กนะฮะเร็วทั้งคู่นะฮะ
เรากลับมา ใช่แล้ว นั่งไหม พรุ่งนี้จะได้ไปซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ย
นาน
นั่น
ใจตรงกันเลยยังคิดเลยว่าพรุ่งนี้ซื้ออุปกรณ์เข้าครัววันศุกร์เปิดร้าน
โอ้ มันสุกเปิดร้านแล้วก็นั่งกินตรงนี้เลยนี่ นั่งกินตรงนี้เลย ยอด
เห็นแบบไม่ได้หมอก๋วยเตี๋ยวนะพี่บอก
ใส่
<laughs>
แค่นั้นล่ะมาสร้างวาเนี่ย
เออเดี๋ยวครัวอะไรหมอก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าหมอก๋วยเตี๋ยวคือว่ากันมีอยู่หมอเก่านะวะ
บอกเก่าแบบไม่ได้เป็นผู้บริการยังอยู่
จะได้มุงหลังคาแล้วย่าก็มาพอดี ก็ไปเอาหญ้านั่งพอดี จะบังซื้อบังในคลิปกันเด้อ
เอา
พัดคนหญ้าแบบว่าโอ้ยให้พัดไปนี่อ่อนยุ่ย
ตอนนี้ก็หาที่หา
คนหญ้าเนี่ย
ฟังอยู่ก็หาที่หา
บ้านนั่งแบบ
ร้านที่ขายนี่เหรอ
เขาจะดัง หาเส้นบ่ หาที่หาบอกหาที่หาถึงแล้ว หาที่หาเราถึงแล้ว พอมาเขาว่าการเขา
ใช่เป๊ะเลยก็เรียกเลยบ่นี่
หัวก่อนเลย
ชี้ว่าบ่ชี้ว่าก็แปลในคือกัน
ชัวก่อนไปชัวก่อน
สียั่วอยู่หม่องไหนมันสียั่วน่ะ
สียัวอยู่หมองจัวมันนั่นดิ
จัวมันอยู่หม่องไหนบ้านนี่
แต่อยู่หมองสียัวมันนั่นล่ะ
ฮะ
ตัวเดียวลูกสาวอะ
ตรงนี้คือจะเป็นที่ที่จะตั้งหม้อ ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็หม้อกระทะ
แต่แล้วพากันไปยกมาไม่จัวนั่นน่ะ
ทำ อาหารตามสั่งนะคะทุกคน
กูได้มากดีไปหามจัวเด้อ
ส่วนตรงลานกว้างนี่คือ
แต่เมื่อกี้เห็นเจ้าคนบุรียกเสามาอยู่
จะมีโต๊ะนั่ง โล่งแจ้งนะคะ โต๊ะโล่งแจ้ง เราคือแบบว่าเราไม่ค่อยเหมือนใคร
เอาดอ
นะ โต๊ะเยอะแยะเลยนั่นน่ะ
หนักได้บอก
นะใช่โต๊ะเยอะแยะเลย เพราะว่าเราอ่ะ
นักชั่วก็นำโดยลุง
ไม่ต้องซื้อ
เรา
พ่อฟื้น
เลย
ทำแบบครัวเปิด
พ่อฟื้น
อ่า
อ่า
ฮะ เราทำแบบครัวเปิด คือหลังคาไม่มีนะคะทุกคน คนที่นั่งกินนี่คือแบบ
อาจ้าจ้ะ
โล่งๆเลย
พอแล้วทำเหนียวพอแล้ว
ไม่มีหลังคา มีแค่โต๊ะนั่ง
พอเปิด
ครัวเปิด
ครัวเปิดเอาสนิทกับพ่อครัวเปิดนะ
ป้าแล้วถ้าเกิดฝนตกทำไงอะป้า
ฮะ ต้องมีกับพ่อ
ไอ้มันเสาตั้งได้เหรอเด็กก็ตั้งแค่เสาพ่อ
ทำไมต้องค่อย
ส่วนถ้าใครขยันเดินก็นู่นนะฮะเดินไปทานก๋วยเตี๋ยวที่ศาลาธิดาเศรษฐี
แล้วอยากนั่ง
ใครอยากนั่งในร่มชิว
ทานเตี๋ยวแม่องค์ปู่
ๆเออ
จะไม่ได้นั้นเดี๋ยวบางคนเดี๋ยวถ้าเคยไปเดี๋ยวทีมาทิ้งถ้วยทิ้งจานตรงนั้น เป็นปัญหาอีก อันนี้เหมาะสุดแล้ว
ไปอเล็ก3 คูณ 3มาไป อยู่ข้างศาลาคุณยูโรมาเส้นหนึ่ง
เสียงอะไร
เปิดชื่อร้านเลย
แต่เรามีก๋วยเตี๋ยวแจกหมวก แต่ตังเราจะซื้อหมวกแจกนี่มันก็หนักอยู่นะ
ไม่เวลาคนมากินก็แจกหมวกเขานั่งกินไง
อ๋อนั่งกินแล้วก็เก็บเหมือนเดิม
เวลากินเสร็จปุ๊บเราก็เก็บหมวกต่อ
อ๋อ โอเค โอเคก๋วยเตี๋ยวแจกหมวก
อ๋อคือให้แค่ยืมใส่ตอนกินเฉยๆเหรออ๋อ
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวแจกหมวก โอเคเลย ของเราไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะ
อันนี้ดีกว่า เรามีแล้วก๋วยเตี๋ยวไอ้ก๋วยเตี๋ยวหย่อนขาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวตากแดด
ไม่ใช่เราก๋วยเตี๋ยวแจกหมวกลุง
ค่ะ อ่ะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้น่ะ เสร็จปุ๊บมาตั้งปั๊บป้าคำใสจะประเดิม
ประเดิมเลย
ก่อนเพื่อนเลย
9 ถ้วยนะ
เดี๋ยวไปหาหม้อก่อนไปหาหม้อก่อนป้าคำใส
เฮ้ยเบิดเงินนี่เจ้าแล้ว
เลี้ยงลูกๆด้วย
ไม่ต้องขี่รถออกไปสั่งปุ๊บได้กินปั๊บ
ป้าคำใสบอกว่าพอดีน้ำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกๆฉันกินหมดเลยเนี่ย
เนี่ยประเดิมอะไรให้มาล่ะ
สองตัวนี้อ้วนเป็นอ้วน
เขาจะเอากลับบ้าน บ้านกวนบุญอยู่ แต่ว่าใครมาก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่มีนะ
กระดานมัน
อ่า
มันมีแล้วก็ด
เขาอ้อยมันได้พีก
อืม
เขียนทิ้งไว้ล่ะ
ตอนนี้ก็ขึ้นโครงหลังคานะครับจั่วตรงสามเหลี่ยมแล้วนะคุณผู้ชม
ตอนนี้ขึ้นจั่วแล้ว
วันนี้เลิกดียามดีบ่าวนุทำ
นอนแมนบ่
นะนะ
ฝั่งลง นี่ก็
331
ฮะ311ได้300
301เซน
แมน
เดี๋ยวสิขีดให้เบิ่งพร้อม
ตัวนี้เด้ตัวนี้ก็แม่นบ่นี่
กล่องหมุย ดาดาเอามาเบาๆดาดา
เอาดีๆได้
นี่เดี๋ยวเบิ่งเด้อนี่
อีก3 อัน 3 3
นี่1เซนใช่ไหม
สงสัยเล็กข่อยมันไหล
นี่
ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านแห่ง นะพลังความสามัคคีของพี่น้อง YouTube ทุกช่องที่อยู่ที่นี่นะฮะเขาก็ได้มีส่วนร่วมนะฮะเล็กๆน้อยๆนะฮะ ในการสร้างในการ นะช่วยกัน นะพัฒนานะเกิด
ไวมากไวมาก
นะการเปลี่ยนแปลงนะในสถานที่ที่เราอยู่
เยี่ยมเยี่ยม
นะครับผมนะ ไม่เห็นไหมชิวๆเลย
โอ
ชิวๆดูดาด้าเห็นไหม
้
ดาด้ามาแบบชิวๆเล
โอ้ดาด้าเดินมาแบบโอ้โหเหมือนลมเดินได้เลยอ่ะ
ย เหมือนเดินแบบเลย
โอ้โหดูดาด้านะ นะทีมสวเราก็เป็นกำลังใจทุกคน ทีมช่างก็
ทีมสวมีทีมสวทีมพี่ๆ
ทีมพี่ๆนั่นแหละทีมลุงค่ะ
แล้วก็ทีมลุง <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวมีทีมนั้นด้วยนะ
ฮะ
ทีมน้อง
นะครับก็อัปเดตล่าสุดนะฮะก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะฮะถือว่าเร็วมากๆเลยเนาะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับสวัสดีครับ
น้องมืดน้องดุ